ครับก่อนหน้านี้ผมจัดการแต่งเครือกล้วยหน่วยกล้วย ของกล้วยหอมทองกาบขาวครับ รอบนี้ก็สิเป็นรอบของกล้วยหอมทองกาบสีเข้มครับผม กาบสีเข้มๆนี่ครับนี่สีออกน้ำตาลเข้มนี่แหละ จัดแจง ตัดครับแต่ก่อนนี่ตัดปีให้เหลือเครื่องเดียว บาดนี้มันโอเคแล้วครับ หน่วยกล้วยก็เริ่มงามแล้วเขาก็จะมาตัดออกครับบัดนี้ ตัดออกให้เหลือความยาวอีกจักหน่อยนะครับเวลา ตัดเอาเครือกล้วยไป ใส่ ไปส่งออกนะครับ เอาไปกินไปขายนะครับนี่ก็มันจะได้จับง่ายเนาะตรงนี้เนาะโอ้ เอาเลยครับบัดนี้ตัดเลย นี่ครับตัดออกไปเลยครับ ปีกล้วยกินบ่ได้คือเก่าครับรสชาติมันบ่ได้คือจังกล้วยอีอองครับบ่จังคือจังกล้วยอีอองกับกล้วยตีบ บาดนี้เฮาก็สิมาจัดแจง ปาดส่วนเกินครับ ส่วนเกิน นี่ เอาทิ้งไป แล้วก็ ปลายหน่วยกล้วยครับเด็ดตัวนี้ออกไปนำแบบนี้เลย ทุกลูกครับ แต่งความงามจังน้อยครับผมนี่ เด็ดออกไปเลย เห็นไหมครับนี่ นี่นะครับเดี๋ยวเสียมาเบิ่งไกลๆครับ <coughs> แบบนี้นะนี่แบบนี้ครับนี่ นี่ตัวนี้ครับนี่เสียวออกให้หมดครับนี่ เด็ดออกให้หมดเลย นี่ หลายเติบอยู่ครับมีทุกหน่วยแหละครับผม ปลายมัน เอาออกไปหมดเลย แต่งออกให้หมดครับผมนี่ นี่ เด็ดออกไป นี่ครับ บ่รู้นะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่แต่ว่าผมเบิ่งแล้วมันบ่งามครับ ผมก็สิเด็ดออกไปเลย แบบนี้ละ นี่ เวลาสุกมามันก็สิ ดูดีนะครับผมคิดว่านะ เอาแบบนี้เลยครับ เครือนี่กล้วยหอมทองกับ ลำต้นสีเข้มนี่ มี9 หวีนะครับนี่ใหญ่เติบครับ บ่รู้หอมทองพันธุ์ใด ฮู้แต่ว่าเป็นหอมทองนะครับบ่รู้ว่าหอมทองปทุมบ่หรือจั่งใดบ่ครับ ผู้ใดฮู้ว่าสายพันธุ์นี่ที่ว่าลูกดกๆเครือใหญ่ๆหลายหวีนี่ 8-9 หวีนี่ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับว่ามันเป็นกล้วยหอมทองพันธุ์ใด มันก็สิมีหอมทองปทุมเนาะหรือว่ามันเป็นกล้วยอย่างอื่นบ่บ่แม่นกล้วยหอมทองหรือจั่งใดก็ บอกหน่อยเด้อครับผม เด็ดออกไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เด็ดออกไปเลยงามๆ ประมาณนี้ครับ ลูกใหญ่ดีครับเนี่ย ลูกกับบ่ได้น้อยๆนะครับ ลูกใหญ่ลูกยาวครับ พันธุ์นี้ก็ได้ เป็นได้ครับผมนะ เฮ็ดไว้สวยอยู่ โพดแล้วครับ โพดแล้ว โอ้ย ยื่นมาถึงแล้วล่ะบัดนี้ อึ๊บ เอา นี่แหละครับ ก็สิเฮ็ดออกมาส่ำนี้แหละครับนี่ พอเด็ดอันดำๆไปหน่วยออกมันก็สิงามเนาะครับ จังซี่เนาะ พุ้นนะ พุ้นนะครับ เอา เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดให้มันแล้วกันเด้อครับ ประมาณนี้ครับผม กล้วยหอมทองครับ กาบสีเข้มครับ หนึ่งเครือ 9 หวีครับ เครือนี้สุดยอดอยู่แล้วครับผม